สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เมื่อนี้ฝนพารวยนะครับก็มาอีกแล้วนะครับศาลเจ้าแม่ตะเคียนพันปีนะครับ แม่ศรีนวลนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมา ฝนพารวยมาหาองค์แม่ย่านะครับ ก็ได้มีโอกาสได้โชคไปนะครับ ก็คือหยิบลูกปิงปองนะครับได้แปดเก้าสามนะครับ ได้แปดเก้าสามเฮ็ดไปแต้มเดียวเด้อนะครับ งวดนี้มื้อนี้ฝนพารวยกลับมาอีกแล้วนะครับ มากราบมาไหว้นะครับ มาขอพรองค์แม่ย่านะครับเนาะเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ นี่นะครับศาลเจ้าแม่ตะเคียนพันปี สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ มาเอาโชคมาเอาลาภเอาไปฝากเอาไปต้อนให้พี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านกันอีกแล้วเด้อนะครับก็มารอติดตามนะครับ มารอชมไปนำกันว่ามื้อนี้ฝนพารวยสิได้ตัวเลขอีหยังนะครับ มาฝากนะครับสิได้แนวทางเด็ดเด็ดอีหยังมาฝากนะครับ เดี๋ยวฝนพารวยก็สิเบิ่งให้นะครับ โอ้นะครับ น้ำเต็มถังเลยตัวนี้นะครับ โอ้ น้ำเต็มถังเลยนะครับ นี่น้ำเต็มถังเลยนะครับ เพิ่นเอาลูกปิงปองไปไว้ทางใดน้อวันนี้ว่าจะมาหยิบลูกปิงปองอีกจักหน่อย แต่ว่าบ่เห็นลูกปิงปองเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไม่เห็นลูกปิงปองบ่เห็นลูกปิงปอง แต่ว่ากับมีตัวเลขธูปอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง ตัวเลขธูปนะครับหนึ่งศูนย์สี่เด้อนะครับ ตัวเลขธูปหนึ่งศูนย์สี่นะครับ เอาตัวเลขงามๆมาฝากมาต้อนให้พี่น้องทางบ้านได้รับชมรับฟังนำกันนะครับ ได้เอาโชคเอาลาภนำกันเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งศูนย์สี่นะครับ เจ้าแม่ตะเคียนพันปีนะครับศาลแม่ศรีนวลสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับเฮ้งๆรวยๆไปนำกันเด้อ